เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรากลับมากับ ShaDow Mission นะครับวันนี้เราจะมาเล่นวิวเกมเอ่อ Resident Evil 5 นะฮะเป็นเกมที่เก่าแก่แล้วก็แก่เก่ามากเลยนะฮะคือตอนนี้ผมว่าจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยหนึ่งคนอ่ะคุณอู๋นะเขาบอกว่าจะมาเล่นกับผมอ่าแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขาไม่ว่างอ่าก็เลยผมเล่นคนเดียวต้องให้แม็กเข้าไปกิฟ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 ไงวะกด B เหรออ่ะ
Thanks.
ไป
I owe you one.
เออจะได้ยิงให้ไม่ต้องยุ่ง <laughs> ไปแล้วผมก็เล่นมาได้แค่นี้แหละมันไม่ถึงไหนเลยคือไม่ได้แตะอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือชิได้อยู่นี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 ่ผมให้ผมให้
Thanks, partner.
อ่ามาแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้สไม่สบายนะฮะคือไอไอไอคือไอไอแบบไอแขกไองงแงกเลยเออเออเออใครตัดเน็ตนี่แหละเป็นคนตัดเน็ตผมบอก
Mwisho wao ni Jehanamu. You don't know what you're talking about.
นะคนนี้เป็นคนที่ให้ปืนเรานะฮะตอนแรก
Wait a minute. That's the...
ให้ปืนเรา
Kifo
ให้ปืนเรามาใช้
wanaotuzuia.
ไม่ค่อยรู้เรื่องราวเหมือนกันแต่ว่าชอบเล่นนะ Resident Evil
Hapo ndani wawe wote, wacha wawe toleo ya damu ya njia zetu, wawe!
นี่คือเราต้องสู้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยปิดเลย
Sheva.
Roger.
ปิดแล้วปิดแล้วมาแล้วโอเค
Take it.
Okay.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบังคับยากจังวะ เฮ้ยแกบ้าเฮ้ย พามาพามาเออ ตามไม่รู้อีกสัตว์ที่แบบ หลบได้ ได้ได้ ได้
Kurt, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now.
Roger that. Just sit tight. I'm on my way.
Did you hear that, Sheva? Help's on the way.
Got it. I just hope he gets here quick.
เข้ามาแล้วว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I need your help!
เฮ้ย แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนอ่ะ
Hold on.
เฮ้ย
Are you okay?
มาได้ไงวะ คอมโบที่น่ารักมาก หลบได้ ลอกแล้วโอ้ยไม่ไหว ไปแล้ว เฮ้ยของ ที่ของ เฮ้ยอะไรกล่องอะไรวะ เย็ด ได้แล้วได้แล้ว ใช้ก่อนเลยครับไม่ใช้อยู่ไม่ได้จริง เดี๋ยว ยิงเลย อย่าบาดเลยแกแก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Are you okay?
Thank you guys. จะใช้ให้ เฮ้ยเฮ้ยทันไงวะ มานี่เร็วมานี่เร็ว อืม หนีก่อนหนีก่อนเพื่อนตั้งหลักตั้งหลัก มันทำไมมันยากขนาดนั้นวะโอ้ยนี่ฉากแรกเนี่ยโอ้ย
There's just no end to them.
We've got to hold out till Kurt gets here.
Take this!
โอ้ เออ
Are you okay?
โอ้ย ลำบากลำบน เอ้ยระเบิดเออ ไปละ จะมายังเอ๊ะ เปิดไม่ได้ นิ่งแล้ว อะไร ที่ดีเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป มุก ปุ้ง โอ้
Chris, Sheva, how you holding up? I'll be there shortly. Just hang in there.
ไม่มาอีกเหรอ โอ้ ใจจริง มาเลยครับ มาเลยครับ ต้องการยาครับ ต้องการยาต้องการยา นี่แหละ ไป เจอกันเว้ย เฮ้ยเมืองนี้ดูน่ารัก ขอ นี่โอ้โห มีแบบนี้ สบายใจอะไร
Sorry to keep you waiting. I'm gonna take out the door. Find some cover.
เย้จบแล้ว guys โอ้รอดได้ ดีหลบเร็ว ก็ดันไปยืนอยู่กับประตู โอเค อัดกระตุกหน่อยนะฮะ คือคอมกาก กระตุกหน่อยนะ ผ่านแล้วอุ้ย เกรด เอ ด้วย น้ำตาจะไหล เฮ้ย ของใหม่มา สมุนไพรยัดก่อนเลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ขายด้วยอืม อืม อ้าว เช้าว่า เช้าว่า ดูดิอ่า move อ่าไม่ใช่ move remove โอเค ready โอเค
Kirk, we owe you one.
You can thank me later.
อ่า
Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team to go in.
ชื่น
Hurry to the deal coordinates.
Roger that.
โอ้ยไอ อีกแล้ว
I'm going on ahead. We'll meet up there. Good luck.
อ้าว เราแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยว YouTube เขาไม่ให้ลงนะ สิบห้า นาทีนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันครับ